ก็คือทางบ้านเฮาแต่สมัย
<laughs>
20 ปีที่แล้วนะ
เออ
ครับ
อันนี้ตั้งแต่
โอ้มันเสือ
ผมไปอยู่ปากใต้แรกๆเลยนี่ทางนั้นนี่
อ่า
ครับผมนี่
เป็นแบบนี้เนาะ
แม่นมือลุยๆเรื่องซี้แหล้วมอไซค์ก็จี้มไปขี่ไปนำจี้มไปนำ
เออ
นี่มันฝนลงนี่สิแม่นลงมื้อเช้านี่ พวกมื้อเช้าผมออกทางยังดีอยู่
อืม
มื้อเช้านี้มานอนนี่
อ้อ
เขาก็จะเป็นทาง
พอไก่มันหลายอยู่รถก็เลยเอามารถมาจอดไว้นี่ส่งเขาแต่ดึกๆมื้อเช้า
รถเขาเจ้าก็ลุยบ่ค่อย
แต่ตี 5พุ่น
โอ้รถเขาเจ้าก็บู้แรงเนาะ
อืม
มือลุยๆๆไปจั่งซี้ติเนาะ
ถ่ายไว้ดีอ่ะ
ครับไปเรื่อยๆครับ
เออเอามาไปทางหลังคาถ่ายน่ะ
มายามพี่น้องอ้ายชายเพิ่น เบิ่งสวน เอ้ยได้มักแต่ภูเขาจั่งซี้แหละ
ถ้าเขาทางนั้นก็สิง่ายกว่าอยู่แต่ยาก
รีบตัดสินใจคุณครู
เอามันมีหลายทางที่เข้าได้ใช่ไหมครับ
เออมีหลายทาง
อ๋อ
พี่อาจตัดสินใจได้หรือยังว่าจะมาอยู่นี่
แต่ว่าก็ มาจอดใส่กันคือเก่า
อ๋อ
แต่ถ้าเขาเลียบเขามาหันตามสวนเลย
อ้าวเหรอครับดีกว่า
อืม
เออแต่ว่ามันยากๆมันเละแหละทางนั้น
อ๋อจะเล็กกว่านี้อีก
เออเละกว่า
หนักกว่านี้อีก อ่า
เอาไปก่อน
อ่า
เราก็ไปตามเพื่อน
อ๋อเพิ่นไปทางนั้นนี่ครับ
เออ
ไปได้บ่ล่ะครับก็ไปได้อยู่มั้งนะ
อืม
ได้มันไปได้
ก็ไปได้เนาะ
คนขี้ยางไปขาย
รถมันแห้งรถกี่ลาย
ทำไม
มันจะมีอีกทางหนึ่งออก
เดี๋ยวคราวหน้ารถเก๋งกู <laughs> กูอาจจะสอนมา
นี่แหละมันต้องได้อรรถรสจั่งซี้ล่ะมาเรามาสบายแรงหลาย
เข้า เข้าได้ออกไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ไอ้นั่นเป็นห่วงนี่รถนี่เป็นห่วงรถนี่เออไอเราน่ะไม่มีปัญหา
ไม่เป็นไร รถ
รถมันล้างได้ไม่มีปัญหาผมเนี่ย
ไม่มีปัญหา
อืม
เจ้าของรถเขายังไม่อะไรเลย
เห็น
ไอเนี่ยเก่งใจไอเนี่ยโอ้โหตกใจได้ของรถนะเออ
เห็นไหมเขาไปแรลลี่เขาไปแคมปิ้งเขาก็ไปอย่างนี้
โอ้ไอ้นั่นไม่มีปัญหา
ผมนั่น
แหละ
ผมน่ะสู้ได้
ผมเมื่อกี้ผมอยากให้มันติดใจให้ครูอัตสอนไปเปลี่ยน
สู้กัน
นี่ในความคิดของเมื่อกี้นี่ โอ้
นะ
โอ้ข้างหลังข้าง ทำไมฝั่งนั้นจมอ๋อละ
รุ่นซอยคันหน้า
เออ
รุ่นแต่รถนี่แหละผมเป็นห่วงแต่
เพิ่นนะ
อืม
รถนี่แหละ
เป็นอย่างนี้นี่
เอ
อ้าว
อย่างบ่เกาะถนน
คือนะ คือใช้สำหรับทางเรียบ
เอาดอกยางใหญ่เลยเนี่ย
ครับนะ
โอ้ยนี่มาแรลลี่ชัดเจนเลยเดี๋ยวนี้
ของแท้
อืม
ของแท้เลยเดี๋ยวนี้
ตัวเองไม่ห่วงหรอกครับห่วงรถนี่นะ
รถไม่เป็นไรหรอก
ได้ล้างแล้วนะ
เออจริง
ยางใหม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวไปฉีดน้ำล้าง
ห่วงแต่พี่อัดแหละ
อ่า
อุ้ยเล็กน้อย
นี่ค่าแค่อยู่บ่แถวนี้ มีค่าแค่อยู่บ่
มีแต่เขาเป็นเมืองหมดแล้ว
เท่าไหร่จักร้อย
เขาล้างดีอันนี้ก็สิประมาณ100
อืม
เขาล้างดีเนี่ย
ก็ถ่ายมันจะได้ชัดเจน
ยูทูบเป็นไง YouTube
มัน3 กิโลนะพี่อันนี้เรายังไม่ถึงกิโลเลยนะ
อ่าอ่านใช่ไหมเห็นไหม
ไม่มันไม่มีสายรัดตัวเอง <laughs> ถ้ามีสายรัดตัวเองจะขึ้นไปอยู่
ญาติกิ่งแล้วมันเรื่องราคาวะดิ
โอ้ยลูกอาจารย์วิรวัฒน์บักกัน ลูกชายหน่อยมันยังไม่ดังโคตรมาดดังเทื่องเลย
อืม
อืม
ล้างอยู่ตะแกรงเทิง
ครับขึ้นภูเขาแล้วครับ
อืม
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
ธรรมดาขับรถมันต้องอย่างนี้บ้างมากล้าขี่ลงอันนี้ยานมันเปื้อน
เออ
แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร
เอาไปตะกี้แต่ในเมืองบ่
เออดีนะเขาจะเอาหิน กรวดมาลงให้อยู่
เออแม่น
ไปขยับไป
อยากแต่วางกลางกันนะมันล้มลงเลย
ช่วง น้ำมันไปขังอยู่หันเนาะครับเนาะ
นี่เขาสิเฮ็ดแล้วนี่เขา
เขาสิเฮ็ดทางใหม่บ่ครับ
เออแม่นละหมดฝนนี่แหละ
นี่เด้เพิ่นมาลงหินลงหยังเต็มอยู่
เขาแจ้งมาเลย
ครับ ตอนนี้เราจะขึ้นภูใช่ไหมครับ
เครื่องจักรลง
เออแม่น
ขึ้นภูเขาเนาะ
ถ้าเฮ็ดมันก็บ่ได้อรรถรสอีกเบ้ย
เออ
ใช้โรงงานไกลโรงงานอันนี้มันฮอด
ทางหน้าเนี่ยกกบิ๊กหลายๆแล้วมากินข้าวอยู่นี่
อุ้ยมี
ตอนแรก
เออ อา
รอทำทางใหม่ เดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดใหม่ดอก
นี่แหละอย่างเดียวนี่แหละอย่างนั้นไปก็สบาย
ครับ
วิทย์สวนลง เออนี่หลายครับ
คนเที่ยวก็มาหลาย
แม่นๆบ่มันราคาบ่แพงเขาก็
ครับ
มาเที่ยวหม้องนี้
ครับ
เข้ามา
มันก็พอเที่ยว
เหลืออีกจักโลครับพี่
ไปแล้ว
นี่ฮอดแล้ว
อ๋อจะถึงสวนแล้ว
เออ 3กิโล
อยู่หลังภูเขาเนาะครับ
แม่น
อยู่ตีนภูเขาเลยบ่ครับนี่
ติดภูเขา
เออ
ตีนอยู่ตีนภูเขาเลย
นี่
ก็ไกลเติบ
เราจะได้ ธรรมชาติที่
เขาไปอีกลึกบ่ครับ
เย็นสบาย
ป่ายางนี่เด้เหลียวเห็น
อ๋อครับ
ป่ายาง
เออเข้าไปในป่ายางพุ่น
อ๋อ
เข้าไปสวน ได้เลี้ยวขวาทางหน้านี่ลงไปทางนี้ซื้อ
เนี่ย
ยังมีบ้านคนเนาะมาอยู่โอ้
น้อยๆอีกเส้นหนึ่งไปทางนี้
นี่เป็นสวนตัวนี้
เขาตรงแม่นบ่เลี้ยว
เออบ่เฮาเลี้ยวขวา บ่ว่าน้องอีกเส้นหนึ่งมาสวนนั่นนะ
อ๋อ
ทางนี้
ทางนี้ยากไหมครับ
ก็สบายกว่าอยู่สบายกว่าทางเมื่อกี้
บ่พอ
อ๋อสบายกว่า
แต่ว่ารถนี่ไปมันอยากมีอันนี้มันขูด
กิ่งไม้
เอากิ่งไม้
เออ
ทางมันน้อย
อ๋อ
เออทางน้อย
แคบกว่ากันเนาะ สำหรับแรงในสวน
ถ้าหน้าแล้งเออไปสบาย เพราะกิ่งไม้มันตายที่เขาตัดออกไงยามนี้
เห็นว่าเริ่มเห็นสวนเห็นอะไรแล้วครับ
มันปลูกใหม่นะ
มีคนมาสร้างเนาะอยู่
เออ
เนี่ย
พี่ก็มานอนบ่อยไหมนะครับนี่
ทุกมื้อ
ทุกคืน
เอาทุกคืนจะมานอนที่นี่
เออกลางคืนมานอนนี่
มาทุกคืนเลยบ่ครับ
แล้วครับ
แม่น
มารถมอเตอร์ไซค์นี่บ่ครับ
บ่ใส่รถใหญ่แน่
พี่น้องเฮามานี่ต้องมาเที่ยว
สายบ่
เออ
แบบนี้มันจะสัมผัสธรรมชาติ
เอ้ยวางนี่บ่ได้ทาง นี่แหละยามมันขูดรถจังซี่แหละทางซ้าย
เออ
บ่เป็นหยังหรอกใบไม้ซื่อเนาะมันบ่แม่นง่าไม้
ไม่เนียมไม่เนียมไม่เนียม
โกอีเนียมบ้านเฮาตัวนี้
แม่น
เออ
ในละทางครับ
เออ
หมดแล้วบ่
ผมตัดเมื่อก่อนนี่
อ๋อครับ
เอออยู่ในพุ่น
อ๋อ
อยู่ในหุบป่าพุ่นแหละ
โอ
ตัดแล้วบ่ทันได้
อืม
้
มาอนามัยมัน
อืม
ครับ
โอ้
โอ้
นี่ครับมาสวนของ
โอ้
โอ้ย จังซี่แหละอยู่ในป่านี่แหละในดงนี่
แท้
รอสูงรอสูง
ตรงอาจารย์ที่มาถ่ายบนภูเขาเนี่ยเนาะครับ
แหม่
ก็นี่แหละครับ
ที่ว่ามาแคมปิ้งกันน่ะ
เออนี่แหละนี่มันเห็นพูดนี่เด้
เอ้ย นี่ล่ะเฮาสิได้บรรยากาศ
เออ
ตรงนี้
ช่วงนี้มันกำลังขึ้นมันบ่เห็นธรรมชาติปานใด
ครับ อ๋อครับ
ป่ามันมันขึ้น
อันนี้ป่ามันบ่ครับ
เออ
นี่
เพิ่นปลูกมันนี่ข้างหน้านี่
ปลูกมันบ่ครับนี่
เออแม่นปลูกมันแน่ เฮ็ด
อันนี้แล้วแต่มันสิขึ้นแม่นบ่ครับนี่หรือจั่ง
ปลูกคือกันแต่ว่ามันบ่แล้วหญ้ามัน
ครับ เพิ่นบ่ได้เอาหุ่นมัน
นี่ ผมเที่ยวซื้อเครื่องมีแต่รถอันนี้
อืมครับ
ก็รถเก่าๆมาปาไว้อยู่นี่
นี่ไง
เออจอดใส่ก็ได้ไปทางนี้ก็ได้
ไฟฟ้าครบ
แล้วจึงเดียวเออ
จุดชมวิวนี่ครับนี่ครับมองภูเขา
จังไดก็ได้บ่มีรถดอก เออ
อ่าจอดเลยนะนี่
เลย
นี่แหละ
เอ้ย พูดแล้วมีไฟพร้อมอ้ายแล้ว
โอ
แม่น
โอ้
ย
เดี๋ยวไป
ขอบ้คุณขอบคุณ
ย
ดูบ้านสวนพี่ เดี๋ยวไปดูบ้านสวนพี่ชาย
ไปขาออกไปนี่ต้องไปล้างก่อนนะคุณสุภาษิตนะนี่
ครับ พี่อัดแก้วกาแฟพี่รับผิดชอบน้อยหน่อยเดี๋ยวมันหก อะไรกองแกง
มันลองกองแกง
เอาขนมมาหน่อย
ขนมมาฝาก ฝากเอื้อยฝากอายเพิ่นนี่ครับบ้านสวนเพิ่นครับ นี่ครับมาฮอดแล้วครับบ้านสวนพี่ชาย บ้านสวนอ้ายชายเขา
ปลาเจียง ตั้งนี้ก็ได้บ้างใช่
ฮะ มันแดดได้อ้าย เดี๋ยวลองตั้งจ้องก่อนสักเอาจ้อง
นี่ครับ คนเฮาต้องหาธรรมชาติแบบนี้ครับ มาลาวนี่ต้องมากินพี่อาจ present ให้หน่อยนี่
เดี๋ยว
นี่จะมองภูเขานี่ มา present ให้หน่อยนี่บรรยากาศเย็นนี่สบายนี่
นี่นะพี่ให้
หลายรสชาติครับ
มา
อ่ะ present ให้หน่อยครับ
อันนี้ก็
อุ้ย
มาอย่างละยี่ห้อเลยนะ
แม่อย่างยี่ห้อเลย
หลายรสชาตินะครับ
เอาไปแช่น้ำแข็งกัน
อันนี้ ไม่รู้รสชาติอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ผึ้งอบสมุนไพร
บ้างจะถ่าย
พึ่งอบสมุนไพร อันนี้ของพี่อาจ
นี่แหละเย็นโอ้แสดงว่าฝนตกบ่อยด้วยนี่
แม่นอากาศดี
ครับ
แต่หน้าหนาวนี่หนาวเลยแหละเนี่ย
มึงนี่
ฝนลงเรื่อยเออ
นี่เด้มองนี่เลยตัว
เพราะว่ามัน
เดี๋ยวตั้งมาไป
อยู่กลางเขาเลย
ครับ
ช่วยพี่
นี่มันมีอันนี้มองขาโต๊ะใหญ่
วางนั้นตะเวน
นี่ครับเดี๋ยวปักหมุดให้ครับมาเที่ยว